วันนี้ผมจะมาบอกวิธีจัดการอารมณ์จัดการความกังวลนะครับ วันนี้ผมมี2หัวข้อนะครับ โอเค หัวข้อแรกจากหนังสือเล่มนี้นะครับ เขาบอกว่าให้รู้จักความรู้สึกตัวเองก่อนนะครับ ถ้ามีคนเหยียบนิ้วเท้าเพื่อนๆอย่างแรงเนี่ย ขณะเดินไปที่หน้าโรงหนังเพื่อนๆอาจจะเคยนะครับ เวลาเข้าไปที่โรงหนังแล้วก็ไปนั่งดูหนังใช่ไหมแล้วมีคนแบบจะไปนั่งเก้าอี้ตัวเองเงี้ย แล้วบังเอิญเขาเหยียบเท้าเพื่อนๆ เพื่อนๆจะมีปฏิกิริยาตอบโต้ยังไงบ้าง อาจจะพูดว่า ดูทางหน่อยสิครับ อย่างเงี้ยแบบสุภาพ หรือว่าเฮ้ยอะไรวะระวังหน่อยใช่ไหมครับ คือ หรือคุณอาจจะทำรุนแรงกว่านั้น อาจจะผลักคนนั้นหรือพูดสบถออกมาใช่ไหมครับ คุณเลือกได้ว่าคุณจะตอบสนองอย่างไรนะครับ แต่ไม่ว่าจะรู้สึกเจ็บนิ้วเท้ามากแค่ไหน คุณก็ควรสงบสติอารมณ์เอาไว้ให้ได้ ความรู้สึกไม่ใช่สิ่งที่อยู่ภายใต้อำนาจจิตใจนะครับ ยังไงก็ตาม ถ้าเรารู้ว่าตัวเองรู้สึกยังไง เราจะมีตัวเลือกให้โต้ตอบออกไปได้นะครับ ไม่ว่าจะด้วยเหตุผลอะไรก็ตาม ถ้าไม่รู้ว่าตัวเองรู้สึกยังไง เราจะไม่สามารถควบคุมตัวเองได้ และอาจจะทำให้คนอื่นเดือดร้อนได้ในหลาย ๆ สถานการณ์นะครับ ความรู้สึกเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นโดยที่เราไม่รู้ตัวนะครับ ไม่เป็นไรใช่ไหมถ้าเราขี้หึง เราไม่ควรโต้ตอบด้วยความเป็นศัตรูเพียงเพราะรู้สึกหึงหวงนะครับ แต่ก็ไม่ต้องปิดบังความรู้สึกไว้เช่นกัน ยังมีทางเลือกอื่นให้เราแสดงออกโดยที่เราไม่ต้องหึงหวง ถ้าเราหึงหวงนะครับ การที่จะข้ามผ่านความรู้สึกหึงหวงเนี่ย ก่อนอื่นเลยอาจจะต้องรู้ตัวว่า โอเค ตอนนี้เรากำลังหึงอยู่ ถ้าคุณไม่ยอมรับหรือว่าคุณปฏิเสธว่าคุณหึงหรือไม่หึงเนี่ย ก็หมดหนทางที่จะจัดการกับมันใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญคือไม่ควรที่จะปฏิเสธความรู้สึกอารมณ์ที่แท้จริง แต่ว่าลองเปลี่ยนเป็นเรียนรู้ที่จะควบคุมความรู้สึกและอารมณ์ของเราดูครับ ฟรอยด์ได้ตั้งข้อสังเกตสำคัญทางจิตวิทยาไว้จำนวนมาก ข้อสังเกตข้อหนึ่งก็คือเมื่อยับยั้งความรู้สึกไม่อยากจะยอมรับเอาไว้ทั้งที่มีสติสมบูรณ์ทำให้เราต้องกลบฝังซ่อนมันไว้ข้างใน ทว่าความรู้สึกดังกล่าวยังส่งผลกระทบต่ออารมณ์และพฤติกรรมของเราอยู่นะครับ วิธีแก้ไขคือเราควรพยายามมีสติรับรู้ความรู้สึกต่างๆที่เกิดขึ้นกับตัวเรา เพื่อให้เราสามารถจัดการได้อย่างเหมาะสม หากเราเก็บความรู้สึกเหล่านั้นไว้ เราจะจัดการอะไรไม่ได้เลยคำอธิบายข้างต้นนั้นแตกต่างจากการบอกให้ใครสักคนระบายอารมณ์ออกมาเต็มที่โดยที่ไม่ต้องควบคุมอะไรนะครับ คุณไม่ต้องเข้มงวดกับตัวเองมากครับ ถึงขนาดเก็บความรู้สึกเอาไว้ เป้าหมายคือเราควรที่จะรับรู้ความรู้สึกของเรา และสามารถควบคุมตัวเองได้ ไม่ตกเป็นทาสของแรงกระตุ้นนั้นๆนะครับ อีกอย่างนึงที่เราควรทำก็คือซื่อสัตย์ต่อตัวเองครับ แม้การหลอกลวงผู้อื่นเนี่ยมันอาจจะผิดนะ แต่การหลอกตัวเองเนี่ยมันอาจจะแย่กว่านะครับ ถ้าคุณหลอกตัวเองสำเร็จ คุณได้รางวัลอะไร คุณแค่กลายเป็นเหยื่อของเรื่องหลอกลวงที่คุณสร้างขึ้นเท่านั้นใช่ไหมครับ มันไม่มีประโยชน์อะไรที่จะหลอกตัวเอง พอเรามีสติปัญญาดีพอที่จะรับมือกับความสูญเสียหรือการปฏิเสธ แต่เราจะทำอะไรได้ไม่เยอะ หากเราไม่ยอมรับว่าตัวเองรู้สึกเจ็บปวดนะครับ ถ้าเสียความรู้สึกไม่ต้องทำเป็นเฉยเมยครับแล้วก็ไม่ สนใจอะไรอย่างนั้น คุณอาจจะแสดงออกว่าไม่ได้รู้สึกอะไรเป็นเวลานานๆ การทำเช่นนี้ นอกจากภายนอกอาจจะดูเป็นคนแข็งแล้วด้วยเนี่ย ข้างในมันก็อาจจะอัดอั้นไปด้วยอารมณ์ต่างๆ แล้วยังทำให้คุณดูเป็นคนที่ไม่น่าดึงดูดใจเสียด้วยนะครับ ดังนั้นห้ามหลอกตัวเอง คุณสามารถจัดการอารมณ์ต่างๆได้ เพียงแค่รับรู้และรู้ตัวเองว่ากำลังมีอารมณ์แบบไหน วิธีแก้ปัญหาแบบเร่งด่วนไม่ได้ช่วยอะไรครับ สมมุติว่าคุณเข้ารับการรักษาอาการปวดกับแพทย์คนหนึ่งซึ่ง วินิจฉัยต้นเหตุของความปวดได้ และได้สั่งยาแล้วก็ให้คำแนะนำที่เหมาะสมเพื่อรักษาอาการคุณ ขณะที่แพทย์ค่อยๆรักษาสาเหตุที่แท้จริงของอาการปวดให้หมดสิ้น การรับประทานยาแก้ปวดเพื่อบรรเทาอาการก็เป็นสิ่งที่เหมาะสมใช่ไหมครับ ถ้าแพทย์หาไม่พบสาเหตุของอาการปวด ก็จะไม่สามารถกำจัดต้นตอที่แท้จริงได้ ดังนั้นการจ่ายยาแก้ปวดก็อาจเป็นอันตรายต่อผู้ป่วยได้ ถ้ายังคงมีอาการปวดอยู่ คุณอาจจะกลายเป็นติดยาแก้ปวด และจะส่งผลให้เกิดปัญหาอีก2อย่างตามมานั่นก็คือ อาการติดยาอย่างรุนแรง และอาการปวดก็ไม่หายเพราะว่าร่างกายเกิดดื้อยาขึ้นมาได้ โดยสรุปแล้วทัศนคติที่ว่าตอนนี้ขอแค่ให้รู้สึกดีไว้ก่อน และไม่ต้องกังวลเรื่องอนาคต เป็นทัศนคติที่เบาปัญญานะครับ คุกกี้ยาเหล้าเหมือนกันหมด คนเราจะรู้สึกมีความสุขเมื่อสามารถบรรเทาความทุกข์ที่กำลังเผชิญได้ใช่ไหมครับ และไม่ว่าจะเป็นความเจ็บปวดทางร่างกายหรือจิตใจ หลายคนเลือกที่จะทำให้ตัวเองรู้สึกสบายใจตอนนี้ก่อน โดยที่ไม่ได้กังวลถึงอนาคต เราควรรู้ดีมากกว่านี้นะครับ แล้วก็ไม่ควรใจอ่อนยอมให้แก่ความสบายใจชั่วคราว เพราะว่ามันจะนำไปสู่ความทุกข์ถาวรได้นั่นเอง และไม่ผิดอะไรเลยนะครับที่จะร้องไห้นะครับ จริงๆการร้องไห้ออกมาเนี่ยมันไม่ได้ผิดอะไร การระบายความรู้สึกเป็นสิ่งที่ดีกว่าเก็บกดเอาไว้ภายในนะครับ อีกเรื่องที่เราต้องพูดกันวันนี้ก็คือจัดการความกังวลใช่ไหม เขาบอกว่าให้ลองทำให้ความกังวลที่มีเนี่ยเป็นประโยชน์ดูนะครับ ให้ลองนึกย้อนดูครับ เพื่อนๆอาจจำได้นะครับว่าเคยกังวลเกี่ยวกับอะไรบ้าง แล้วพบว่า กังวลไปก็เปล่าประโยชน์นี่หว่า แล้วสิ่งที่เรากลัวเนี่ยมันก็ไม่เกิดขึ้นจริงๆด้วยซ้ำใช่ไหมครับ จริงๆในชีวิตเราเนี่ยถ้ายิ่งเพื่อนๆเป็นคนที่ขี้กังวลนะครับ อย่างผมก็เป็นนะ แล้วก็กังวลกับอะไรหลายๆเรื่องมากจนเกินเหตุ จนพอนึกย้อนไปในอดีตในสิ่งที่เราเคยกังวลเนี่ย เอาจริงๆมันเกิดขึ้นจริงน้อยมากๆนะส่วนใหญ่มันจะแบบเกิดขึ้นไม่ได้ มากไปกว่าเราที่เรา คาดหวัง คาดว่ามันจะเกิดเรื่องเลวร้ายแบบนี้มากๆแต่จริงๆมันอาจจะเกิดขึ้นแค่ครึ่งหนึ่ง หรือบางทีอาจจะไม่เป็นอย่างนั้นด้วยซ้ำนะครับ แล้วถ้าความกังวลไม่เป็นอันตรายก็คงไม่สร้างปัญหาอะไรให้เราแต่ความจริงมันไม่ได้เป็นเช่นนั้นใช่ไหม เวลาเรากังวลมากๆเนี่ย เพื่อนๆอาจจะเคยกังวลนะกังวลจนแบบเครียดแบบ เครียดจนส่งผลให้ร่างกายเราแบบป่วยได้ หรือไม่แน่ก็แบบหมดแรงไม่อยากทำอะไรเลย อ้วกปวดหัวเนี่ย มันเกิดขึ้นได้นะครับถ้ากังวลมากๆ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ทำได้ก็คือคิดบวกไว้ก่อนแล้วก็ไม่ต้องกังวลมากเกินไปกับเรื่องที่เรามั่นใจว่าทำได้สำเร็จนะครับ แล้วก็สิ่งที่อาจจะฉลาดกว่าก็คือเก็บแรงไว้เวลาจำเป็นจริงๆดีกว่าในชีวิตอาจจะมีสถานการณ์ที่ทำให้เรารู้สึกวิตกกังวลหรือว่าไม่แน่ใจ และส่งผลให้เกิดความเครียดอย่างรุนแรงได้เมื่อใดก็ตามที่เกิดปัญหาที่ไม่ได้คาดคิดมาก่อน การรับมือที่ดีที่สุดคือทุ่มแรงให้สิ่งสำคัญก่อน หากคุณรับมืออย่างไม่เป็นระบบก็อาจจะทำให้เจ็บปวดแล้วก็ไม่เกิดประโยชน์อะไรต่อสิ่งที่กำลังเกิดขึ้น ในชีวิตเรามีโอกาสมากพอที่จะจัดการปัญหาได้อย่างรอบคอบการกังวลกับผลลัพธ์สุดท้ายมีแต่จะส่งผลร้ายแล้วก็สูญแรงไปเปล่าๆนะครับ ไม่ว่าคุณจะได้รับการ์ดวาเลนไทน์หรือไม่หรือคุณจะได้เงินเดือนหรือเปล่าหรือจะสอบได้เกรดดีไหม หรือไม่ทั้งหมดนี้เป็นสิ่งที่คุณควบคุมไม่ได้นะครับยังไงก็ตามคุณมีโอกาสที่ได้ลงมือทำไปแล้วและเท่าที่คุณสามารถทำได้แล้วดังนั้น กังวลไปมันไม่เกิดประโยชน์อันนี้สำคัญนะครับ สิ่งที่เราทำลงไปแล้วมัน เกินขอบเขตจากความควบคุมของเราครับ มันไม่สามารถแก้อะไรได้ไม่สามารถไปควบคุมอะไรได้เพราะฉะนั้นกังวลไปมันไร้ประโยชน์ เรากังวลในสิ่งที่เราควบคุมได้ก็พอแล้วเราพอเราทำเสร็จแล้ว เราลงมือทำไปอย่างดีที่สุดเท่าที่เราทำได้แล้ว หลังจากนั้นมันจะเกิดอะไรขึ้นเป็นสิ่งที่เราไม่สามารถควบคุมได้เพราะฉะนั้นกังวลไปไม่เกิดประโยชน์ถ้าเราอยากได้รางวัลจริงๆนะครับช่วงเวลาที่ต้องกังวลก็คือตอนที่คุณมีโอกาสได้ลงมือทำหลังจากทำเสร็จแล้วกังวลไปมันก็ทำให้คุณทุกข์ใจใช่ไหมครับถ้าผลลัพธ์มันไม่เป็นดั่งใจ ก็ไม่ต้องรู้สึกหมดกำลังใจคุณยังมีโอกาสครั้งใหม่อีกในการทำสิ่งนั้น อันนี้ผมว่า ถือว่าดีที่สุดตั้งแต่ผมอ่านในเล่มนี้มาเลยเพราะว่ามัน relate กับชีวิตผมนะแล้วก็ จริงๆมันเป็นเรื่องสำคัญนะการกังวลการ กำจัดความกังวลนะครับใช่ไหม อีกข้อหนึ่งก็คือระมัดระวังตัวไว้นะครับแม้ว่าเราจะเน้นย้ำว่าให้หลีกเลี่ยงความรู้สึกกังวลที่ไม่จำเป็นนะแต่ในชีวิตจริงแล้ว ยังมีสิ่งที่เรียกว่าความกังวลที่ให้ประโยชน์อยู่ใช่ไหมครับ อาจจะเป็นความกังวลในธุรกิจ ล้มละลายนะอาหารมีสารปนเปื้อนไหมมีคนเมาแล้วขับอะไรเงี้ยคือเขาบอกว่าความกังวลอ่ะมันไม่ใช่ขาวกับดำนะซึ่งอันนี้จริงนะความกังวลมีข้อดีและข้อไม่ดีของมันนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราสามารถทำได้คือใช้เหตุผลนะครับ คนที่วิตกมากเกินไป คิดว่าตัวเองเป็นคนมีเหตุผล ส่วนคนที่ไม่ยั้งคิดหรือบุ่มบ่ามก็คิดว่าตัวเองเป็นคนมีเหตุผลเช่นกันการมีเหตุผลยังสามารถเอาชนะทุกสิ่งได้ถ้าพยายามประยุกต์ใช้นะครับ เช่นคุณไม่จำเป็นต้องคิดว้าวุ่นทั้งคืนว่าบริษัท GM จะเจ๊งไหม ไม่ต้องวิตกว่าฮอทดอกที่กินจะทำให้คุณเป็นมะเร็งหรือเปล่าหรือกังวลว่าพรุ่งนี้เช้าตอนเดินทางไปทำงานเนี่ยคุณจะโดนรถชนไหม ขอแค่คุณระมัดระวังและใช้สัญชาตญาณของคุณก็พอนะครับเพราะว่าอะไรย้อนกลับไป เราไม่สามารถควบคุมสิ่งนั้นๆได้นะครับ ฉะนั้นก็ กังวลในสิ่งที่เราทำได้แล้วก็ควบคุมได้ดีที่สุดครับ อันนี้คือข้อคิดของวันนี้ครับ ประมาณนี้ครับผมก็พยายามจะทำพอดแคสต์ ให้มากเท่าที่ทำได้นะแล้วก็จริงๆผมเซตไว้ว่าจะทำทุกวันแหละแต่ก็นั่นแหละครับเวลามันไม่ เวลามันไม่มีมากพอนะครับ ก็ต้องขออภัยเพื่อนๆ ถ้ามีสักคนที่รอฟังนะครับ ต้องขออภัยจริงๆครับ แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ไปก่อน สวัสดีครับ